โอเคครับคุณลิศครับเชิญอธิบายครับ
ครับผม เนี่ยนะครับที่ bushing หลุดจาก truck นะครับครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เนี่ยชน
ใช่พอคุณเลี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ย
ไปชนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยปัญหาไม่อยู่ตรงนี้ครับทุกคน
ปัญหามีตรงนี้ อ่า นี่ครับ
อยู่
จริงๆ bush มันต้องอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าบุด
แต่พอเราใส่ไปแล้วมันตกอ่ะเพราะ bush มันขยับมาอย่างนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวเนี่ยเราไปดูคลิปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมตัดมาให้
วาง bushing ไปปุ๊บเนี่ย มันจะลงร่องพอดีเป๊ะเลย มันจะมันจะไม่ขยับละ
โอเคครับเรามาต่อ
มันเป็นแบบนี้ครับ มันเกิดการขยื่น พอเราเสียบบูทเข้าไป truck มันมีน้ำหนักครับ มันก็ลื่นไปอย่างนี้ ปึดขึ้นไปข้างหน้า
อ่าฮะ
ทำให้เนี้ย เนี่ยน็อตตัวนี้มันตก อ่ะ เดี๋ยวใส่ไปให้ดูก่อน ดึงนี้ขึ้นมาก่อน เนี่ยครับ พอมันเนี่ยแทนที่มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าเนี่ยถ้ามันลงล็อกข้างล่างเนี่ย พอล็อกมันเลื่อนได้ข้างล่างมันเป็นวงรีมัน เนี่ยเห็นไหมมันตกลงมาแบบเนี้ย
อืม
แทนที่มันจะอยู่แบบเนี้ยฮะ มันก็ขยับถอยออกมา พอขยับ
เฮ้ยอันนี้ก็ฉีกแล้วนี่ลิกอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนป่ะถ้วยน่ะ
อืมไพวอตฉีกเพราะว่าไอ้นี่แหละ เพราะว่าตัวนี้มันมันมัน
ใช่เพราะนี่มันเลื่อนไง
อืม แต่เดี๋ยวเราจะมาแก้กันตรงนี้ก่อน แก้ตัวนี้ก่อนด้วยการใช้
โอเคตัวนี้ก่อน
อีพ็อกซี่นะครับทำเป็นบ่า หรือว่าทำเป็น
นี่นะครับทุกคน
ทำให้ร่องตัวนี้ร่องของ bushing ข้างล่างเนี่ยครับ มันพอดีไม่ขยับได้แบบนี้ ไม่ถามเลยนะ
ก่อนอื่นผมจะอธิบาย
เออ
อีพ็อกซี่ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ร้านพวกอุปกรณ์นั่นนู่นนี่พวก
นี่ เนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแบบสองก้อนนะฮะ อันนี้ผมใช้ไปละ ใช้กับบอร์ดของผมแล้วมันได้ผลก็เลย ก็เลยจะมา แบ่งปันความรู้นะครับ
บึนบึนนี่ไง วิธีใช้ อีพ็อกซี่นะครับ ส่วนผสมใช้หนึ่งต่อหนึ่งครับ สองตัวนี้ไม่มีวันแข็งตัว ถ้ามันไม่ผสมกันนะครับ
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นวิธีใช้ก็คือผมว่าใช้ไม่เยอะในของพี่โต้เนี่ย น่าจะใช้นิดนึงอ่ะ ผมว่าประมาณนี้ก็ได้ แต่นี่อีกตัวอีกนิดนึง นี่นะครับ ปั้นไม่เยอะครับ แต่เราก็บี้ให้มัน
ปั้นให้มันเข้ากันเนาะ
ให้มันเข้ากันครับใช่ครับ
เหมือนเหมือนเล่นดินดินน้ำมัน
ใช่ ให้สีชมพูสีขาวเนี่ย มันแบบว่า กลืนกันเป็นสีเดียวปุ๊บเนี่ย สักพักมันจะเริ่มแข็งตัวครับ วิธีปั้นง่ายๆของผมว่าบ่าตรงเนี้ยนะ เราปั้นเหมือนแบบ
ซึ่ง
เราจะทำงูอะเล่นดินน้ำมันสมัยก่อนครับ เราก็กิ้ง
โคตรละอ่อนนะ
กิ้ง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  แล้วเอามาลองตรงนี้ครับ
นะครับ
เนี่ยลองข้างในนะครับ
เหมือนของพี่เป็นหนูทดลองใช่ไหม
ใช่ของพี่ใหญ่ไป
เสียต้องมานั่งเจียไอ้เหี้ย
โคตรใหญ่ของพี่พีอ่ะ
ลำบากเลย
นี่นะครับ มาปั้นแหมะไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็ลองเอาไอ้นี่วางดูครับ นี่พอดีแล้ว ถ้ามันพอดี
พอดีใช่ไหม
เนี่ย
เออเนี่ยทุกคน
แค่นี้แหละ
เห็นไหม เหมือนเอาดินน้ำมันมาลองใส่ประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
นานไหมกว่าจะแข็งเนี่ยเราต้องทิ้งไว้
สองสามชั่วโมงที่ทิ้งไว้คืนนึงยิ่งแข็งเลยเหมือนของพี่ปีอะทิ้งไว้คืนนึงคือแบบเคี้ยแข็งเป็นปูนเลยอะ
สองสามชั่วโมง เออ ของผมนี่คือ เล่นแล้วก็ค่อยมาซ่อมแซมแล้วก็ทิ้งไว้กลางคืนนะครับ
นี่ครับ ประคองนี่ปั๊บอ่ะ ทำบาประคองเนี่ยยำบูทเข้าไปอ่ะบาประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีล็อกละ
ทุกคนดูนะฮะ
นี่ ตอนแรกเราก็ทำให้มันเหลือๆหน่อยนะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วก็เอาบูทเนี่ยยัดเข้าไป แล้วก็บิด บิด บิดปั๊บ มันจะได้ร่องบูทเลย แล้วเราดึงบูทออกมาเห็นไหมครับ
สวยงาม
ห้าหกชั่วโมงเนี่ยครับ ให้มันแข็งจริงๆนะครับ ตอนนี้แข็งมาก นี่ครับ ใส่ลงไปเห็นไหม
ไม่ขยับละจะลองขยับดู
มันจะไม่ขยับขึ้นลงเลยนะครับ เนี่ยมันจะ
โอเค
ตายตัวอยู่อย่างเงี้ย เพราะมันล็อก
ไปประกอบ
อ่า เนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้ไม่ชนละ
ไม่ชนแล้วครับปกติมันจะต้องถอยไง
ของ
ตัวที่มันพังอ่ะ มันต้องชนด้านหน้า
ใช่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 โอเคครับ
อ่า ทีนี้ใส่ลงไปครับ
ใส่ไปครับ
เนี่ย ไม่หลุดหรอกไงก็ไม่หลุด
ครับ
เงียบ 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 เงียบ
ครับ
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับน้องๆหนูๆ
ลองก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกลับมาให้ดูว่ามันไม่หลุด
นี่
อยู่เหมือนเดิม
แจ๋วครับ
เรียบร้อยครับ
ก็มาดิน้องๆอ่ะ
นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ